วันนี้นะคะ มูลนิธิบ้านพุทธรักษ์ก็เดินทางกันมาที่สวนป่าบูรณพุทธ อำเภอนาทม จังหวัดนครพนมกันค่ะ ภายในบริเวณสวนป่าบูรณพุทธช่างเงียบสงบและสัปปายะมากๆเลยค่ะ จุดประสงค์แรกของพวกเราก็คือการน้อมถวายเครื่องฟอกอากาศให้แด่พระอาจารย์ราชันอุฏฐานรโต ประธานสงฆ์ของที่นี่ เพื่อรักษาธาตุขันธ์ของพระอาจารย์ เนื่องจากอาการภูมิแพ้อากาศค่ะ
เครื่องฟอกอากาศเนี่ยเป็นประโยชน์แก่อัตภาพของอาตมาภาพแล้วก็ภิกษุผู้ที่จะมาแวะพักภาวนาร่วมกันเนี่ยให้ท่านมีกำลัง กำลังในการศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าเพื่อพัฒนาตนแล้วก็เผื่อแผ่ไปแก่ชาวโลก
จุดประสงค์ข้อที่สองก็คือการได้ตามพระอาจารย์มาเดินบาตรในหมู่บ้านยามเช้ากันค่ะ ได้โอกาสดูแลรับใช้พระอาจารย์ ได้ร่วมถวายจังหัน พร้อมกับญาติโยมชาวสวนป่าบูรณพุทธ ก่อนที่จะไปรับประทานอาหารกันอย่างมีความสุขค่ะ และจุดประสงค์สุดท้ายนะคะที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การที่พวกเราได้มาร่วมปฏิบัติธรรม สวดมนต์ทำวัด และฟังธรรมจากพระอาจารย์กันค่ะ นอกจากนี้เรายังได้สนทนาธรรม แบ่งปันธรรมะ และปฏิบัติธรรมร่วมกันกับญาติโยมชาวสวนป่าบูรณพุทธด้วยค่ะ ซึ่งภารกิจในครั้งนี้นะคะ เราก็ได้ทำทั้งทาน ศีล และภาวนากันอย่างครบถ้วนเลยค่ะ
สวนป่าบูรณพุทธก็อนุโมทนากับเจ้าภาพผู้ที่มีจิตใจ ตั้งมั่นเดินทางไกลมาเพื่อถวายหนึ่งทางคณะก็ได้บุญด้วยสอง ญาติโยมที่เป็นโยมประจำของสวนป่าบูรณพุทธก็ได้พลอยยินดีอนุโมทนา ก็ขอให้ ความตั้งใจอันเนี้ยเป็นกำลัง นำพาพวกเราทุกคนเนี่ยมีฉันทะในการที่จะบำเพ็ญธรรม ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าเพื่อพัฒนาตนแล้วก็เผื่อแผ่ไปแก่ชาวโลก จงทุกท่านทุกประการเทอญ
จงไปสุขไปสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตนังปริหารันตุ
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
มีความสุขกายสุขใจ
รักษาตัวนะจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ขอเชิญทุกท่านอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุค่ะ